Let's go.
นายชื่นมีอาชีพขายฟืน อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ใกล้เชิงเขา ทุกวันเขาจะเก็บกิ่งไม้จากเชิงเขา เพื่อนำไปขายในตลาด ชาวบ้านซื้อกิ่งไม้ไปทำฟืนสำหรับหุงข้าว ฟืนของนายชื่นขายดิบขายดี นายชื่นได้เงินกลับมาบ้านก็แบ่งให้ภรรยาไว้ใช้สอยประจำวัน เร่เข้ามาเร่เข้ามา ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไร ฟืนนายชื่นเนื้อไม้แห้งสนิท จุดง่ายติดง่ายใช้งานนานกว่าใคร วันหนึ่งภรรยานายชื่นพูดกับสามีว่า
เดินเก็บกิ่งไม้แห้งไปขายเมื่อไหร่จะร่ำรวยสักที
ใช่ นั่นสิทั้งที่ฟืนฉันก็ขายดิบขายดี
ฉันว่านะ แทนที่จะเก็บกิ่งไม้ เปลี่ยนไปเป็นตัดไม้น่าจะดีกว่ามั้ง
รุ่งเช้านายชื่นจึงออกตัดต้นไม้ที่ขึ้นรอบๆเชิงเขา ขณะที่นายชื่นกำลังตัดต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่นั้น ก็มีแม่นกกางเขนตัวหนึ่งบินมาขอร้องไม่ให้ตัดต้นไม้ต้นนั้น แต่นายชื่นก็ไม่สนใจ แล้วก็ลงมือตัดต้นไม้ต่อไป ได้ไม้กองใหญ่นำไปขายได้เงินมากกว่าเดิม ฝ่ายภรรยาเมื่อเห็นสามีได้เงินมากขึ้นก็เกิดความโลภจึงยุให้สามีไปตัดต้นไม้ให้หมดทั้งป่า นายชื่นเห็นด้วย จึงเกณฑ์ญาติพี่น้องมาช่วยกันตัดต้นไม้ เอ้าพวกเราไปตัดต้นไม้กัน โค่น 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 ตัด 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 ไม้ใหญ่ไม้เล็ก เรามาตัดกัน แล้วก็พบสัตว์ป่าฝูงหนึ่ง มาขอร้องไม่ให้ตัดต้นไม้ เพราะจะทำลายที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารของสัตว์เหล่านั้น แต่นายชื่นก็ไม่สนใจ แล้วนายชื่นก็บอกกับพวกสัตว์ว่า ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวต้นไม้เหล่านี้ก็โตขึ้นมาให้พวกเจ้าใหม่ และแล้วก็ถึงวันที่ธรรมชาติลงโทษ เมื่อป่าไม้เหลือแต่ตอ ไม่มีต้นไม้คอยโอบอุ้มซับน้ำฝน พอเกิดพายุใหญ่ ลม และฝนก็โหมกระหน่ำ น้ำป่าไหลบ่า พัดพาเอาท่อนซุงที่กองไว้ ทับถมหมู่บ้านจนพังพินาศ เกิดน้ำท่วมใหญ่ ทั้งหมู่บ้านจมอยู่ใต้น้ำ นายชื่นและภรรยาต้องไปอาศัยอยู่บนหลังคา ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้มาเป็นเวลานาน ต่างก็ไม่เคยพบกับเหตุการณ์นี้มาก่อน โอ้ my god ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ น้ำมันมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย ตั้งแต่อยู่หมู่บ้านนี้มาตั้งนาน ไม่เคยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาก่อนเลย เกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านของเราเนี่ย
ใช่ใช่ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
ในขณะที่นายชื่นและภรรยานั่งอยู่บนหลังคา นายชื่นบ่นกับภรรยาถึงความผิดพลาดจนก่อให้เกิดความสูญเสียใหญ่หลวง เราไม่น่าจะไปตัดต้นไม้ทำลายป่าเลยนะ เราควรที่จะแก้ไขด้วยการปลูกต้นไม้คืนสู่ป่ากันดีกว่า ลุย และแล้วนายชื่นและภรรยาก็ได้ช่วยกันปลูกต้นไม้คืนสู่ธรรมชาติ เมื่อผืนป่ากลับสู่ความสมบูรณ์ ภัยพิบัติต่างๆก็หายไป และทุกคนก็ได้เรียนรู้ถึงความพอเพียงและความพอใจกับสิ่งที่ตนมี คนเราถ้าพอในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย จากส่วนหนึ่งในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว